หมายเลข 8 นางสาวกนกลักษณ์ รถจันทร์น้องปริม อายุ 23 ปี กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี ส่งเข้าประกวด ส่วนสูง 168 เซนติเมตร น้ำหนัก 55 กิโลกรัม สัดส่วน 33 27 37
มั่งคั่งสมกับปีมังกรทองและตลอดปีตลอดไปค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับใครที่เปิดสปอตไลท์ฮะปิดฮะ ตอนนี้แทงตาชัดเจนเลยนะครับ ตอนนี้แสบตามากเลยปิดเลยครับสปอตไลท์ครับ นี่ไม่เห็นแล้วผมไม่เห็นหนังสือแล้วนะฮะ น้องเขายิ่งกว่านะครับไม่เปิดนะครับ นี่ผมไม่เห็นตัวเลขแล้วครับตอนนี้ ใครเปิดสปอตไลท์ฮะเมื่อกี้เจ้าหน้าที่ดูด้วยนะครับ นะครับเอาละครับขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลข1ครับ หมายเลข1น้องฟิว ทีมงานสบายใจส่งเข้าประกวดขอเสียงปรบมือด้วยครับหมายเลข2น้องการ์ตูนร้าน Perfect Dance ปัตตานีส่งเข้าประกวด บริษัทน้ำแข็งหลอดพิงค์ จำกัดส่งเข้าประกวด หมายเลข14น้องลูกเต๋ากองการศึกษาเทศบาลเมืองปัตตานีส่งเข้าประกวดและหมายเลข15น้อง ครับเมื่อสักครู่นะครับต้องขออภัยพี่น้องทางบ้านด้วยเนื่องจากว่ามี พี่เลี้ยงเนี่ยอาจจะประสงค์ดีต่อนางงามแต่ว่ามันเป็นผลกระทบต่อคนอยู่บนเวทีเหมือนกับเราขับรถยนต์นะแล้วก็ รถข้างหน้าเราเปิดไฟสูงมาเนี่ยทำให้เรานี่เสียทัศนวิสัยในการ ขับขี่แล้วก็การทำงานก็คือแสงเนี่ยจะเข้าตาแล้วก็เข้าที่ตาผมเมื่อกี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าตาผมพร่าเลยนะครับพร่าไปชั่วครู่มองอะไรไม่เห็นเลย นะครับแล้วก็ผมมีปัญหาเรื่องสายตาด้วย แล้วก็อาจจะเป็นความปรารถนาดีของพี่เลี้ยงที่ส่งให้นางงามผมเข้าใจฮะเป็นการที่จะให้นางงามนั้นเกิดประกายรัศมีขึ้นมาแต่ว่าจะทำให้ผู้อยู่บนเวทีเนี่ยตาพร่าหมดเลยนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมที่ชมทางการไลฟ์ผ่านเพจ Facebook Live นะครับของเทศบาลเมืองปัตตานีขอเสียงปรบมือดังๆครับกลับเข้าสู่พื้นที่ได้เลยครับเดี๋ยวจะประกาศผล10 คนแล้วครับ หมายเลข1นะครับน้องฟิลทีมงานสบายใจครับขอเสียงปรบมือ